มาดูประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักใบไม้ คือหลายๆ ครั้งเราจะเห็นเกษตรกร เราทำดินปลูก
อืม
แล้วบางทีบางคนก็ไปซื้อพีทมอส
480 บาท
เป็นถุงแพงมาก
ใช่
ซึ่งพีทมอสนี่เขาก็ไปเก็บมาจากป่านั่นแหละ ที่มีซากพืชซากสัตว์ทับถมกันมาเยอะๆนี้มาดู
จริง ใช่ ใช่ใช่
ครูจุกบอกว่าไม่อยากคุยโวนะ เกี่ยวกับ
มัน
ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักใบไม้นี่ เราเห็นทั้งหมดนี่
มัน
เห็นทั้งหมดเนี่ย งามนะ งามยิ่งกว่าการใช้แบบปุ๋ยเคมีอีก แต่ว่า
ใช่
ต้นมันแข็งแรง คือมันไม่อ่อนไม่ไหวมันไม่ย้วยมันสูง
อืม คือ
มันชัน มันแน่น
หลักการก็คือหนึ่งทำให้ดินร่วนซุย
ค่ะ
เราคือปุ๋ยหมักใบไม้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ปุ๋ยหมักใบไม้ที่เราผลิตไว้นะคะ
ค่ะ
เอามาใช้กับปุ๋ยหมักใบไม้หนึ่งส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าว
อ่า
ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแล้วก็ดินหนึ่งส่วนผสมสามส่วนใช่ผสมสามส่วนนี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ดินปุ๋ยหมักใบไม้ ขุยมะพร้าว
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำให้มีความชื้นประมาณ60%เสร็จแล้วก็เอามาเป็นวัสดุในการปลูกหรือย้ายกล้า
ค่ะ อ่าอ่า
ก็จะได้ต้นพืชที่งามขนาดนี้ ถ้าใช้พีทมอสจากประสบการณ์ที่เคยใช้เนี่ยพีทมอสเนี่ยถามว่าดีไหมก็อาจจะดีสำหรับคนมีตังค์เนาะแพงด้วย
ค่ะ แพงนะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่เป็นเนี่ยหนึ่งพีทมอสที่เราใช้เนี่ยรดน้ำมากเกินไปก็แฉะทำให้รากพืชไปไม่ได้ เหมือนรากพืชขาดอากาศหายใจ
อืม อืม
ถ้าไม่รดน้ำหรือรดน้ำน้อยรดน้ำไม่ใช่ช่วงเวลาเขา มันก็แห้งรดน้ำไม่ลงน้ำมันก็จะไหลออกไปด้านข้างไหลผ่านไปหมดเลยเปลืองน้ำอีก
อืม ไหลผ่าน ค่ะ
อันนี้คือข้อเสียของพีทมอสแต่ข้อดีของปุ๋ยหมักใบไม้เนี่ยหนึ่งประหยัดต้นทุนแทบจะไม่มีทุนเลยนอกจากขอโทษนะคะนอกจากแรงของเรา
ค่ะ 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 อ่า
แล้วก็ น่าจะแค่นี้ละมั้ง เนาะ
เออ อันนี้ต้นกล้านี่ก็ใครเป็นคนทำคะนี่
จากที่เหลือก็คือข้อดี คุณครูเป็นคนทำค่ะแต่ว่าอันนี้คุณครู้ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะคะ
โอ
คือเราใช้สอนเด็ก
ค่ะ ค่ะ
สอนน้องๆทหารเข้ามาเรียนรู้ฝึกอบรมกับเราโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า ค่ะ
จะเคลมว่าเป็นคุณครูก็ไม่ได้เนี่ยขนาดฝีมือผู้เข้ามาเรียนครั้งแรกยังงามขนาดนี้
เนี่ยทั้งมาครึ่งมาเรียนยังงามขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นพริกต้นมะเขือ
งามมากจริงๆใช่
โอ้ นี่มันไม่หนักด้วยนะถ้าเราใส่ดินนี่โอ้โห
หนักมาก
หนักทั้งอุ้มน้ำทั้งอะไร
ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่านี่มันนุ่มมันร่วนซุยมันโปร่ง
ใช่ ค่ะ
น้ำก็ผ่านได้อากาศก็ผ่านได้
ใช่
นะคะนี่
เห็นตรงนี้ไหมคะ อันนี้ก็คือรากของพืชค่ะ
นี่เนี่ย
ก็จะมีรากขนอ่อน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ได้ระยะเวลาปลูกได้แล้ว
วิธีการดู
ใช่ แต่ว่าจริงๆเราดูจากสังเกตจากใบพืชอันเนี้ยค่ะ คือปลูกได้แล้วถ้า
ค่ะ เราดูยังไงใบของเขานี่
ก็คือเนี่ยใบเขาสดใสแล้วก็มีใบประมาณ5-6ใบอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำไปปลูกได้
5-6 ใบ
แต่ถ้าเกิดว่ารากขนอ่อนสีขาวอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีเลยยิ่งเหมาะรีบรีบเอาลงไปปลูกเลย
อ๋อ เขาจะลงดินเลย
ใช่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้นรากเขาก็จะไม่ได้ขดม้วนอยู่ในถุง
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็น แปลงที่เป็น
คือมัน งามจริง
ศูนย์คล้ายๆกับจุดเพาะชำ
ๆใช่ อันนี้เป็นโรงเรือนเขาเรียกอนุบาลต้นกล้า
ที่ โรงเรียนอนุบาลต้นกล้า
เวลาปลูกพืชฤดูหนาวก็จะมีกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลีหรือผักใบต่างๆใช่
ค่ะ หลายอย่างนี่ก็คือดินที่
อันนี้แต่เดิมแต่เดิมแต่เดิมเราอ่ะก็ปลูกในพื้นนี่เหมือนกันคือเพาะกล้าก็คือขีดเป็นร่องๆเลย
ดินเดิม ค่ะ
แล้วก็โรยเมล็ดลงไป เสร็จแล้วก็ค่อยๆแงะเขาเรียกอะไรนะภาษา
ค่ะ ค่อยๆดึงเอา
ค่อยๆค่อยๆแงะไปปลูกลงแปลง
อ่า
แต่วิธีการเนี้ยเราทำแล้วเรารู้สึกว่าต้นกล้าเนี่ยมันตั้งตัวได้ช้ากว่าในการปลูกในถาดหลุมแบบนู้นค่ะ
อ่า อืม ค่ะค่ะ
ถ้าการปลูกในถาดหลุมแบบนั้นแล้วย้ายลงแปลงเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าใช่
เออ ได้กว่าได้กว่านะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่คล้ายๆกับอนุบาล
ใช่ค่ะ
เป็นพื้นที่เพาะชำนะคะเรามาให้เรียนรู้การใช้
ใช่
วัสดุปลูกที่มีส่วนผสมของปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ